วันนี้วันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เวลาเกินกินสรรพสัตว์เนาะวัยชรา เวลาเนาะ นี่แหละชีวิต ไม่ได้มั่นคงเลยเนาะ ทุกชีวิตล้วนเป็นอนิจจังถ้าเมื่อถ้าเรียกว่าชีวิตแล้วก็เป็นอนิจจังเนาะ อ่า การเกิดการดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือชีวิตนี่แหละเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นยังความไม่ประมาท อ่าพากันฝึก สติฝึกความรู้สึกตัวเนาะ อ่าฝึก อ่า แต่กุศลเจริญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นเนาะ เพื่อจิตใจเราจะเต็มไปด้วยความ อ่า พลังแห่งความดี พลังแห่งกุศลนี่แหละ นะ จนถึงที่สุด เนาะ แห่งการเดินทางหรือที่สุดแห่งวัฏสงสารนี้ เนาะ เพราะฉะนั้น อย่าพากันประมาท เนาะ เห็นเห็นอยู่ ตลอดเวลา ผ่านมา ผ่านไป การสิ้นสุด แห่งทุกนี้แห่งการเกิดนี้แหละคือที่สุด แห่งการเดินทาง ตัดวงจรนะ แห่งปฏิจจสมุปบาท ตัดวงจรการปรุงแต่ง เพราะฉะนั้น จุดมุ่งหมายเป้าหมาย ของพวกเรา ก็คือคุณงามความดีและที่สุดแห่งทุกข์นะไม่ได้มีอย่างอื่นเจือปนเนาะ อ่า อ่า เพราะฉะนั้น จงเฝ้ามองอยู่ซึ่งตนรู้อยู่ซึ่งตัวตนของเราเห็นตนเห็นใจตนนั่นแหละเรียกว่าเห็นธรรม เนาะ อ่าเกลียดใครก็รู้ รักใครก็รู้นะ ไม่พอใจก็รู้นะ อย่าเข้าไปแทรกแซงแค่รู้นะ ตามรู้ตามความเป็นจริง ตามรู้ตามดูนะ อ่า อ่าใจดวงนี้เที่ยวรักเที่ยวโกรธเนาะ อ่า อ่าโลกไม่ได้วุ่นวายหรอก ที่วุ่นวายนี่คือใจเราเนาะ อ่า ที่มันวุ่นวายอยู่มีสองประการคือไปหลงรักกับหลงเกลียดแค่นี้แหละ นะ อ่า เพราะฉะนั้นเราผ่านอะไรมามากมายเห็นอะไรมามากมาย แต่เราไม่เห็นตัวตนไม่เห็นใจตนแค่นั้นแหละ นะ อ่าเพราะฉะนั้น การฝึกฝนอานาปานสตินี้ จึงเป็นหนทาง เป็นยาขนานเอก เป็นมงกุฎเพชรแห่งกรรมฐาน ก็คืออานาปานสติเนาะ สิ่งไหน ที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่าไปทำให้มันเสียเวลา เนาะ อานาปานสติกรรมฐาน เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ารับรองนะแนะนำนะ เธอจงลองดูเถิดดูก่อนอานนท์นะ บุคคลใด ซึ่งทำเจริญอานาปานสติทำให้มากแล้วเจริญให้มากแล้ว สติปัฏฐานสี่ย่อมบริบูรณ์ โพชฌงค์เจ็ดย่อมบริบูรณ์วิมุตติย่อมบริบูรณ์เห็นไหม เพราะฉะนั้นนะ อานาปานสติสมาธิ มี กำหนดรู้อยู่ซึ่งลมหายใจ อ่าส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่งไปดูเวทนา ตามรู้ตามความเป็นจริงนะ เห็นไหมเหมือนแม่โคฮะเล็มหญ้าอยู่ ตาก็ชำเลืองดูลูกน้อยนั่นแหละเนาะ เออ คือจิตหนึ่ง ครึ่งหนึ่งอยู่กับกายอยู่กับลมหายใจเข้าออก ละแล้วก็ชำเลืองดูละตามรู้ อ่าซึ่งเวทนาต่างๆนั่นแหละเนาะเรียกว่าตามรู้ตามดู อนุปัสสีนะ สังเกตเฝ้าดูอยู่ซึ่งใจตนเนาะรักษาใจตนนะ นี่เรียกว่าเห็นธรรมเห็นอย่างนี้ นะ ส่วนชื่อของธรรมะไม่ต้องไปรู้สักชื่อก็ได้ เพียงแต่รู้ตัวเองเนาะ รู้น้อยไม่เป็นไรขอให้รู้สึกตัวเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อ่าการทำสมาธิการทำความเพียรเนาะ อ่าทำได้ต่อเนื่องทำให้ได้ไม่ขาดสายเนาะ อ่าดูไอ้เจมกับพ่อเพราะว่าไอ้เจมแก่กว่าตาดอนอีก ฮะตาดอนยังโอ้โห หุ่นเป๊ะเวอร์มากเลยนะนะ ฮะ เฮ้ยรักษาได้ยังไงวะบอกเคล็ดลับหน่อย ฮะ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  เออ อ้าวมีอะไรถามน็อต
ครับเป็นคำถามทางบ้านครับหลวงตาจากคุณ ทิ้งกายถามว่าขอถามหน่อยค่ะดูลมไปแล้วบางวันเหมือนจะบรรลุบางวันเหมือนจะไม่บรรลุครับ
อ๋อนั่นแหละเห็นสิ่งนี้แหละเห็นว่ามันไม่เที่ยง ที่จริงการเห็นบรรลุหรือไม่บรรลุเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องบรรลุหรอกอันนั้นเป็นความรู้สึกเราเฉยๆ แต่การเห็นบางวันเนี่ยโอ้เห็นมันว่างเห็นมันเบาอะบางวันเห็นความวุ่นวายนี่แหละคือเห็นธรรมะ นะ นี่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 เห็นความไม่เที่ยงเห็นความที่จรไปจรมาอ่าของอารมณ์ต่างๆนี่แหละ อ่าอย่าลืมนะความสงบก็ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนิจจังเหมือนกันเป็นอนัตตา อารมณ์ก็เป็นอนัตตาแม้แต่เราก็เป็นอนัตตาเห็นไหมทุกอย่างล้วนเป็นอนัตตาเนาะอ่า
ครับหลวงตาคำถามจากคุณโดมเมืองสิงห์ครับขอโอกาสถามหลวงตาทำไมคน จะบวชพระ มีต้องชอบมีมารมาผจญครับเช่นศัตรูหรือคู่อริเก่าครับ
อ๋อ มีนะหลวงตาก็มีนะ อ่าตอนหลวงตาจะออกบวชเนี่ยแม่ยายบอกว่ามีแต่คนโง่นั่นแหละไปบวชอย่างเงี้ยแม้แต่แม่แม้แต่ญาติเขาก็ไม่อยากให้บวชเนาะ อ่าเพราะทางโลกเนี่ย มุ่งจุดมุ่งหมายคือมีบ้านมีรถมีทรัพย์สมบัติ นั่นคือจุดหมายของทางโลกของคนทั่วไป แต่จุดหมายของเรามันแตกต่างกับเขา เนาะ อ่าหลวงตาว่ามารมีไหมมีหมดทุกที่นั่นแหละมารคือคือ การห้าม การขัดขวาง อ่ะแต่ขัดขวางไม่ได้เพราะเราตั้งใจแล้วเนาะอ่านี่เห็นไหม อ่าอ่าหลวงตาก็ตัดสินใจบวชอยู่ดีเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเราทิ้งมา อ่ะเมื่อวานนี้ก็มีเพื่อนเคเนาะ ไม่ได้มา สั่งแต่ลูกน้องมา สามสี่คนมาวัดป่ารักษาใจ เสียเค ที่มันโทรมาบอกว่าอาตมานายแน่มาก ทำไมเสียเค ไอ้เคนะ มันอัศจรรย์หลวงตา อันนี้ลูกลูกน้องเขาพูดเขาเขาพูดให้ลูกน้องเขาฟัง เพราะว่าเสียเคเนี่ย แกเป็นเจ้าของโรงแรมคุ้มแก้ว อ่ะ เขามีโอ้หลายอย่างมากลงน้ำแข็งปั๊มน้ำมัน นะ ทำอสังหารับเหมาทำถนนมีเครื่องจักรเป็นร้อยๆคัน อ่ะ เป็นเพื่อนที่สนิท อ่ะ อ่ามากๆเนาะ หลวงตาไม่เคยบอกไม่เคยคุยเรื่องธรรมะกับเขาเลยนะ อยู่ด้วยกัน อ่ะ อ่าอยู่ๆแล้วหลวงตาหายไปสิบปีเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มาโผล่อีกทีเป็นพระสิ้นคิด เขาก็เลยอัศจรรย์ คือหลวงตา สุดทุกที่ อ่ะ อ่านี่เขาเลยฝากเบอร์โทรมาอยากให้หลวงตาโทรไปคุยกับเขาด้วยอ่ะ ตอนนี้มันซื้อที่ไว้สี่สิบไร่ปกติมันจะทำเป็น อะไรนี่แหละต่อไป มันก็เลยว่าที่ที่มันซื้อไว้เนี่ยมันจะไม่ทำบ้านจัดสรรแล้วมันจะทำลานธรรมแล้วมันบอก <laughs> ก็จะนิมนต์หลวงตาไปที่เชียงใหม่เนาะอ่าฮะนี่เห็นไหม พอมันเห็นเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็เริ่มเปลี่ยนนะมันจะเปลี่ยนมุมมองเห็นไหม เออในบรรดาเพื่อนๆเห็นไหม นี่เรียกว่าบวชจูงเพื่อนก็ได้นะแบบนี้เห็นไหม เริ่มเอะใจแล้วเฮ้ย คนนี้สุดมากนะ อย่างเงี้ย หลวงตานี่สุดมากๆในบรรดากลุ่มเพื่อน ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของเพื่อนๆเลย ฮะ อ่า อ่าเห็นไหม อ่าไม่มีวี่แววว่าหลวงตาจะเข้ามาบวชหรอก เพราะคุกเขาอยู่กับสุรานารีโลกีวิสัย มากๆอ่ะ ตัวตัวตัวตึงเลยอ่ะ พูดง่ายๆในเชียงใหม่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตา อ่าทำให้เพื่อนดู นะ ว่าโทษของอ่าอารมณ์โทษของกิเลสตัณหาเนี่ย มันดึงเราไปสู่ความวิบัติความทุกข์อ่ะ อ่า อ่าเพราะเรามีครูบาอาจารย์นี่หลวงปู่ศรีมหาวิโรถ้าไม่มีท่านไม่มีพระองค์นี้นะ จะบอกให้ และหลวงตาเป็นเป็นคนที่กรณีพิเศษคือหลวงตาไม่ฟังธรรมท่านนะ อ่าแปลกมาก มันตาดเนี่ยหลวงตาก็ไป อ่ะ แต่ไม่ฟังธรรมท่านนะไม่เคยฟังเทศน์ นะ แต่เป็นคนที่พอเห็นเนี่ยมันเปลี่ยน ทำไมเปลี่ยนเห็นหลวงปู่ศรีเห็นบารมีธรรม อ่ะ ตอนหลวงตาไปเห็นวันแรกเนี่ยเห็นพระเนี่ย เป็นร้อย เฮ้ย เอะใจตกใจ จิตเปลี่ยนเลย ว่า เฮ้ยมีพระเป็นร้อยเลยเหรออย่างในป่าอย่างเงี้ย ไม่ชีนี่สี่สิบกว่า เราไม่เคยเจออย่างนี้ไง อ่ะเห็นไหม และพระกลางคืนก็ เออน่าสนใจ เห็นไหม นี่ เราก็เลยไปศึกษา แล้วก็บวชอยู่กับท่านแปดพรรษา เห็นไหม แต่แปดพรรษาพรรษาที่แปดก็สึกเนาะ นี่เปลี่ยนนั่นคือจุดเปลี่ยนปีพศสองพันร้อยสี่สิบสองแค่เห็นนะนะเปลี่ยนเห็นไหม อ่ะ แค่เห็นนะเปลี่ยน คล้ายๆกับ พระสารีบุตรเออใครเห็นพระอัจฉริยะอย่างนี้มั้ง อ่ะ เห็นไหมเปลี่ยนเลยความคิดเนี่ยเหมือน เหมือนพระเจ้าอโศกเห็นเณรน้อยนี่แหละ เกิดศรัทธาไงเปลี่ยนนะ นี่เหมือนกัน เนาะ เรากับ หลวงตาขับรถมาจากเชียงใหม่เนี่ยเชื่อไหมมาจังหันหลวงปู่เนี่ยแค่มาจังหันปุ๊บมานั่งดูท่านฉันแล้วก็ขับรถกลับ ไม่เคยได้พูดได้คุยอะไรเลยนะ อยู่อย่างเงี้ยนะ อ่าเห็นไหม อ่ามีแค่นี้ นี่คือ หลวงปู่ใหญ่เราหลวงปู่ศรีมหาวิโรถือว่าท่านเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะ อ่าหลวงปู่ศรีเนี่ยงดงามมาก นะในกิริยาวัดต่างๆของท่าน นะ ทำให้ดูนะท่านทำให้ดูนะ ไม่ได้พูดมากนะ อ่า มีอะไร
หลวงตาคำถามจากไลฟ์ไลฟ์สดครับ จากคุณจิตรกรถามขอกราบถามหลวงตาครับ เราต้องหยุดคิดแล้วตามรู้ใช่ไหมครับหรือทำไปพร้อมกัน
ทำไปพร้อมกันความคิดมันจะหยุดเอง ให้เราตามรู้มันความคิดเนี่ยมันหยุดเอง อ่ะ อ่าเราเราไม่ได้ไปห้ามมันนะ เหมือนหลวงตาเนี่ยจะคิดเนี่ยมันหายไปหมดเห็นไหมเนี่ยทุกวันนี้ แค่เหลือบมองความคิดเนี่ยมันหายไปหมดเห็นไหม เราไม่ได้ไปทำอะไรนะแค่เราอยากเออ เห็นไหมมันจะว่าง ว่างอย่างที่มีคนเต็มบ้านเต็มเมืองอยู่นี่แหละ ว่างชนิดนี้ไม่ใช่ว่างแบบ สงบแบบสมาธินะ ว่างจากความปรุงแต่งว่างจากอาสวะ อ่า อ่า อ่ะ ว่างชนิดนี้ว่างโดยถาวรเนาะ อ่าเมื่อวานนี้ก็มีคนส่งให้อ่า อ่าอีดอกรักดวงมาลามันมาลำให้ฟังอยู่ที่บ้านนาคปก อ่าก็มี คอมเมนต์เข้ามาพระอะไรวะอ่าอยากฟังหมอลำอะไรอย่างเงี้ย นะ ก็พระสิ้นคิดนี่แหละกูก็มีหูเหมือนกันมันลำให้กูก็ฟัง จะกูไม่ได้ให้มันลำนะ มันอยากลำเอง นะ อ่าเข้ามาแสดงความอยากแสดงให้ครูบาอาจารย์เห็นศิลปินมันจะมีอะไรล่ะ มันก็จะมีร้องเพลงมีลำนี่แหละ ให้ครูบาอาจารย์เนาะ มันจะไปทำอะไรได้ นะ อ่า เพราะฉะนั้น การแสดงออกของแต่ละศาสตร์แต่ละศิลป์มันไม่ได้เกี่ยวกันกับกูเลย อ่ะ จำไว้ นะไม่ใช่กูอยากฟังลำตั้งแต่เป็นโยมกูไม่ดูเลยซ้ำไปพวกเนี้ย จำไว้ นะ อ่า นะ เนี่ย ส่วนมากจะมีอคติกับพระพวกนี้นะ และไม่เคยทำหาอะไรหรอกนะ พวกนี้งานเขาคือตำหนิคนอื่นนะ นะ เออเพราะฉะนั้นเออ ต้องต้องให้รู้จริงอ่ะเขาจะพูดนะ บางทีนักร้องนักแสดงมาเขาไม่มีอะไรเขาก็อยากมาแสดงมาร้องอ่าเราไม่ได้ไปเอ้ยมึงต้องมาร้องเพลงให้กูฟังนะไม่ใช่อ่ะ เออ จำไว้หมอลำเขาก็ต้องลำหมอแคนเขาก็ต้องเป่าแคน จริงไหมอ่านายธนูนักธนูนักทำศรก็ต้องทำธนู ฮะจริงไหม อ่าเพราะฉะนั้น แล้วแต่ ของคนทั่วไป อ่าเพราะฉะนั้นนิสัยวัฒนาของคนมันไม่เหมือนกันเนาะอ่าไม่ต้องไปตำหนิไม่ต้องว่ากันอ่านะส่วนพวกที่ว่ามันหน้าที่มันก็ว่าอย่างเดียวเนาะเราก็ไม่ได้ว่าหรอกตามสบายเนาะอ่าขอแก้ไขข่าวหน่อย
และคำถามจากไลฟ์สดครับ กราบนมัสการเจ้าค่ะ ฟังครูอาจารย์แล้วอยากบวชที่วัด จะเริ่มปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็ดูลมหายใจนี่แหละมันจะไปเริ่มยังไงเริ่มปฏิบัตินี่แหละกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกนี่แหละนี่คือการปฏิบัติ การทำความเพียรนี่คือการมีสติอยู่เนี่ยเนี่ยสติสติขาดสติก็ขาดความเพียรเนาะ จุดมุ่งหมายก็คือสตินี่เองเนาะอ้าววันนี้สมควรแก่เวลาอ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตนินังเปตนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปา จันโดปรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาทนาสีริสะนิจังมุทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ